เราต้องเรียนวิทยาศาสตร์ทุกตัวไหนพี่หมดไฟคือไม่อ่านเลยแบบนั่งเฉยๆ พี่เลือกอันดับเภสัชไว้สูงกว่าครุนะจริงๆแล้วอ่ะแล้วโลกเราเดี๋ยวนี้คือไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือแล้วคือเราชีวิตไม่ได้มีทางเดียวขนาดทางแยกยังมีสามทางเลยเห็นไหม
ทำไมพี่ใบหยกถึงเลือก
ใช่
สาขาวิชาเคมี
เพราะว่า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่รายการเส้นทางตามอย่างพี่นะครับ ภูมินะครับ ภัทรชนนท์ภาคสุขนะครับ วันนี้เป็นพิธีกรเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงในการเตรียมตัวนะครับ สอบเข้ามหาวิทยาลัยของเรานะครับ เป็น part การสัมภาษณ์นะครับรุ่นพี่จากมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงอาชีพที่เกี่ยวข้องกับตัวเรามากที่สุดนะครับ จะเป็นคณะอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากคณะครุศาสตร์นั่นเองนะครับ จากเด็กนักเรียนนะครับที่เคยอยู่ในห้องนะครับ และในอนาคตนะครับจะกลายมาเป็นคุณครูนะครับ ที่อบรมสั่งสอนเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการหรือว่าทางด้านพฤติกรรมเด็กๆนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ พวกเรานะครับไปพบกับพี่ใบหยกกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อใบหยกนะคะพี่ชื่อใบหยกนะคะมาจากสตรีสามสิบสองค่ะ
แนะนำตัวครับ อ่าพี่ใบหยกนะครับ สเตย์สามสิบสองพี่ใบหยกตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ไหนคณะอะไรสาขาอะไรครับ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามแล้วค่ะ
อ่าพี่ใบหยกตอนนี้ก็คือชั้นปีที่สามและอีกหนึ่งปีก็จะเป็น ปีสุดท้ายละที่จะได้ออกไปทำงานเนาะ
ใช
โอเคที่นี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าอันนี้อยากรู้มากเลยว่าพี่ใบหยกค้นพบตัวเองได้อย่างไรว่าจะสอบเข้าคณะนี้ครับแล้วก็มี moment ไหนที่อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยอยากเป็นครูพี่ใบหยก
ก็จริงๆแล้วเหมือนพี่อยากเป็นครูมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหมือนแบบ เหมือนจำไม่ได้แล้วค่ะว่าอยากเป็นครูตั้งแต่ตอนไหนแต่ว่าเหมือนอยากเป็นครูแล้วก็แบบตอนอยู่ในห้องอะไรเงี้ยก็ชอบแบบชอบสอนเพื่อนชอบสอนการบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยแบบเวลามีเพื่อนมาขอลอกงานอะไรเงี้ยก็จะแบบอยากให้เราจะรู้สึกว่าภูมิใจที่แบบว่าเหมือนมีคนมาถามเราอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเหมือนเราชอบถ่ายทอดความรู้เนาะและคณะนี้ก็แบบเป็นสิ่งที่ต้องถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นก็เลยแบบว่าชอบแล้วก็เลือกที่จะเรียนคณะนี้ค่ะ
อืมก็คือพูดง่ายๆว่าชอบสอนการบ้านเพื่อน
ใช่ ใช
ประมาณนั้นอ่ยากถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนๆเนาะจริงๆพี่ใบหยกอันนี้ต้องบอกความลับว่า
ใช่
ต้องบอกความลับว่า ตอนเนี้ยเอาเอาถ้าตอนนี้นะณ moment นี้ภูมิก็อยากเป็นครูเหมือนกันแล้วก็อยากเรียนคณะนี้เหมือนกันอันนี้จริงๆอยากเรียนอยากเรียนที่เดียวกับพี่ใบหยกเลย
อุ๊ย อุ๊ย อ่า ของพี่จะเป็นของพี่จะเป็นมัธยมศึกษาวิทยาศาสตร์วิชาเอกเคมีน้องภูมิอยากอันไหนน้องภูมิอยากได้สาขาไหน
ใช่ที่นี่ อ่า คือภูมิไม่แน่ใจภูมิไม่ได้ศึกษามาว่ามันมีแบบสาขาอะไรบ้างแต่ภูมิอยากเรียนมัธยมศึกษาอยากเรียนเอกหญิง
อ๋อเอก
ใช่เอกอิงเอกอิงกับเอกไทยกำลังแบบ
อิงโอเค กำลังบูมเลยเนาะ
ใช่ใช่อยากจริงๆชอบภาษาไทย
เห็นเราเห็นล่าสุดคะแนนเอกอิงสูงมาก
ใช่ใช่การแข่งขันสูงเนาะ
ใช่ภาษาภาษาไทยกับอังกฤษก็คือคะแนนสูงมากอังกฤษนี่คือสูงสุด
เชื่อเนาะทีนี้เรามา <laughs> โอเคทีนี้ภูมิอยากรู้การเป็นครูเนาะเราก็ต้องมีไอดอลของเราคุณครูในดวงใจของพี่ประโยคคือใคร
ครูในดวงใจของพี่คือพี่เจอเขาตอนพี่อยู่มสามสาธิตวิทยาเนี่ยแหละคือตอนนั้นพี่เรียนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเขาเป็นครูเป็นอาจารย์เขาเรียกว่าอะไรเป็นอาจารย์พิเศษที่มาสอนนะคะเป็นอาจารย์กัลยาณีตอนนี้ยังรู้จักกันอยู่ไหม
อ่า อ่าภูมิภูมิเคยได้ยินชื่อ
อาจารย์กัลยาณี
อาจารย์กัลยาณี
อาจารย์ ใช่อยู่ตอนนั้นพี่อยู่มสามใช่แล้วแบบเวลาเขาสอนเนี่ยเขาสอนเรื่องอะไรสมมติช่วงมสามเพื่อนจะเรียนเรื่องเป็นแบบเรื่องรูปเรื่องรูปทรงรูปอะไรเงี้ยเรียนเรื่องทรงกลมปุ๊บเขาก็จะเอา ช็อกโกแลตบอลโอบอลอย่างเงี้ยมาแจกเพราะมันเป็นทรงกลมใช่ไหมเรียนรูปกลวยปุ๊บเขาก็เอาปีโป้มาแจกและเขาเป็นอาจารย์ที่แบบใจดีมากแล้วก็แบบสอนคณิตศาสตร์รู้เรื่องแบบสอนแล้วก็ให้แบบฝึกหัดคู่กันไปแล้วก็แบบพูดจาน่าฟังน่ารักแล้วก็แบบใจดีเวลาเด็กได้คะแนนเต็มก็จะมีขนมมาแจกมันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้แบบว่าให้เราอยากได้เต็มอยากจะกินขนมที่เขามาแจกบ้างอะไรอย่างนี้พี่ก็เลยอยากจะเป็นอาจารย์แบบนั้น
อ่า
ใช่
เออเป็นสื่อการสอนที่ดีมากๆเลย
ใช
อาจารย์กัลยา
่
ไม่แน่ใจว่านามสกุลชำนาญหมอใช่ไหม หรือว่านามสกุลอะไร
น่าจะใช่ใช่ใช่
ใช่ปะ
น่าจะใช่แหละรวมๆหน่อย
คุณเคยเห็นคุณคุณแต่ว่าเข้ามาไม่ทัน รู้จักชื่อแต่ว่ามาไม่ทันใช่
อืม
โอเคทีนี้พี่พี่ประโยคเนาะเรียนเรียนอยู่ในสาขาก็คือมัธยมวิทยาศาสตร์แล้วก็มันก็มีปลีกย่อยไปอีกในวิทยาศาสตร์ก็คือพี่เลือกวิชาเคมีทำไมพี่ประโยคถึงเลือก
ใช่
สาขาวิชาเคมี
เพราะว่าบอกตามตรงเลยคือตอนมปลายเรียนเคมีมสี่เทอมหนึ่งเทอมแรก ได้ top ค่ะ
อ่า
ได้ top ได้
อืม
top พอได้ top แล้วมันได้ใจไงพอมันได้ใจปุ๊บ
เออเออ
คือเราก็อยากเรียนเคมีเก่งๆเราก็แบบตั้งใจเรียนเคมีหลังจากนั้นมาเราก็เหมือนว่าเราก็เป็นตัว top ในด้านเคมีของห้องก็คือเพื่อนจะต้องมาถามเราเวลาใกล้สอบคือต้องมาถามเคมีกับเราก็ทำให้เราแบบว่า อยากสอนเคมีก็ทำให้เลือกสาขานี้ใช่
อืมแรงบันดาลใจก็คือเราเราได้ top ตอนมสี่เทอมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือเราเป็นตัวท็อป
อืมตัว top แล้วตอนนี้ก็ยัง top อยู่ไหมพี่ประโยค
ไม่ ไม่ท็อปแล้ว
อืม เนาะ ทีนี้ภูมิอยากรู้มากคณะครุศาสตร์จุฬาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็จะต้องแบ่ง ง่ายๆเป็นสองแบบก่อนคณะคณะเนี่ยมันก็จะมีของพี่เป็นมัธยมวิทยาศาสตร์ใช่ไหมมันก็จะแบ่งเป็นสองสองปีกก็คือเป็นวิชาที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เป็นปีกหนึ่งแล้วก็วิชาที่เกี่ยวกับครูเป็นปีกหนึ่งก็คือวิชาที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยเอาวิชาที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ก่อนก็คือตอนปีหนึ่งเนี่ยเราเป็นครูมัธยมวิทยาศาสตร์ใช่ไหมหมายความว่าเราต้องเรียนวิทยาศาสตร์ทุกตัวไม่ใช่แค่เคมี เราต้องเรียนฟิสิกส์
โอ้
เคมีชีวะ เรียนหมดเลยค่ะแล้วก็ที่ตกใจคือเรียนแคลคูลัสค่ะ
แรงมาก
คือต้องเรียนไปถึงขั้นคณิตศาสตร์เลยคือต้องเรียนแคลคูลัสด้วยพี่ก็ตกใจเหมือนกันตอนที่มาอยู่ก็คือตอนปีหนึ่งก็จะประมาณนี้แต่ว่าพอปีสองเนี่ยก็จะเบาลงแล้วก็จะเป็นวิชาเอกที่เราเลือกเนาะวิชาไหนก็จะเป็นเคมีเคมีอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ย เคมีชีวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีประมาณนั้นแล้วก็ฝั่งมาวิชาครูเนี่ยก็จะเข้มข้นเลยใช่ไหมฝั่งวิชาครูก็จะเริ่มเรียนประมาณตอนปีสองก็จะแบบเป็นแบบจิตวิทยาการศึกษาประมาณว่าแบบเด็กเป็นแบบนี้เด็กซึมเศร้าเด็กอะไรเราต้องแก้ปัญหายังไงแล้วก็มีการเรียนสื่อการสอนเขาสอนหมดเลยนะแบบพวก
อือฮึ อืม
Excel การทำคะแนน Excel การตัดเกรดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบการทำสื่อสื่อมือสื่อที่แบบ pop-up อะไรเงี้ยเขาก็สอนนะสื่อ
อ่ะอ่ะ
pop-up อะไรเงี้ยเออก็มีใช่แล้วก็แบบพอวิชาโตๆขึ้นไปก็จะเป็นวิชายากแบบพวก
ออก
เขาเรียกว่าวัดประเมินแต่ถ้าเกิดจากที่เราได้ยินก็จะเป็นพวกวิชาแบบออกข้อสอบอะไรอย่างนี้ว่าข้อสอบอันเนี้ยดีไหม
อ
ข้อสอบนี้ต้องเด็กต้องได้คะแนนประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยคือเด็กมีเด็กกี่คนที่ได้เต็มเด็กกี่คนที่ได้น้อยถึงจะเป็นข้อสอบที่ดีอะไรอย่างนี้ก็จะมีอยู่แล้วก็มีวิชา
ืม
มีวิชาหนึ่งที่เป็นวิชาตัวตึงเลยก็คือวิชาปฏิบัติการสอนจะมีสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่วิชาปฏิบัติการสอนสี่คือการออกฝึกสอน
โอ้โห
หนึ่งสองสามก็จะเป็นการไป
ออกฝึกสอน
ใช่การไปดูโรงเรียนกรุบกริบเล็กๆน้อยๆก็จะมากขึ้นตามปฏิบัติการที่เพิ่มขึ้นไปก็อันที่สี่ก็จะเป็นฝึกสอนเนาะใช่ แล้วก็แบบว่าจะมีเรียนแบบวิธีการสอนด้วยเราจะต้องแบบมายืนหน้าห้องมายืนหน้าห้องสอนเพื่อนๆในเอกเราก่อนก่อนที่เราจะไปสอนเด็กจริงๆเนาะ
อ่า
ใช่เป็นการซ้อมเป็นการอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเนี่ยสามารถไปสอนเด็กได้เลยเนาะเราก็จะมีการมีการซ้อมมีการให้อาจารย์ในคลาสเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าการสอนของเราเป็นไงวิธีการสอนของเราเนี่ยใช้ได้ไหม
ได้เลย
ใช่ประมาณนี้
อืมก็ถือว่ามันมันเรียนครบเครื่องเกี่ยวกับครูเนี่ยแหละ เนาะ แล้วแล้วตอนนี้พี่ใบหยกอยู่ปีสามเนาะพี่พี่ไปสังเกตการสอนบ้างหรือยังนะ
ใช่ ไปมาแล้วก็เจอเด็กมากหน้าหลายตา
อืมเนาะสมมติว่าปีหน้าก็คือขึ้นปีสี่แล้วก็ต้องออกฝึกสอนใช่ไหมอันนี้
ใช่ปีนี้ก็คือเหมือนเป็นการเรียนปีสุดท้ายแล้วเพราะว่าปีหน้าจะเป็นสอนจริงๆทั้งเทอมเลยหนึ่งเทอม
อืม อืม
ใช่
พอก่อนที่เราจะเข้าคณะนี้เนาะพี่พี่ก็ต้องมีการสอบเข้าก่อนนี้ภูมิอยากรู้ว่าพี่ใบหยกเนี่ยสอบเข้ารอบไหนแล้วก็อยากให้แนะนำวิธีการเตรียมตัวสอบเพื่อที่จะเข้ามาในคณะนี้
ส่วนตัวนะคะที่สอบเข้ารอบสามรอบสามก็คือจะเป็นรอบที่ต้องใช้คะแนนเนาะสมัยพี่ก็จะใช้แพทห้า
อืม
ใช้วิชาสามัญเนาะก็คืออันนี้ต้องไปดูเกณฑ์กันใหม่เองนะเพราะว่าพี่ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปเนาะก็ สำหรับพี่ก็คือวิธีการเตรียมตัวใช่ไหมก็คือ ตอนนั้นพี่ก็จะต้องแบบแบ่งเวลาอ่านเพราะว่าเหมือนอย่างของคณะพี่แพทห้าสอบเยอะเราก็ต้องอ่านแพทห้าเยอะแล้วก็เราเลือกเอกเคมีใช่ไหมเราก็ต้องได้วิชาเอกเยอะๆเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันก็จะเยอะตามวิชาเอกที่เราเลือกเนาะ อย่างถ้าสมมติอยากเลือกเอกอื่นอย่างเงี้ยอยากเลือกคณิตเอกคณิตก็จะเปอร์เซ็นต์เยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ใช่ก็คืออยากให้น้องๆดูเกณฑ์การเข้าสอบการเข้ากันดีๆว่าอะไรกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เราจะได้แบบว่าเตรียมตัวแล้วก็เทน้ำหนักในการอ่านหนังสือไปที่ วิชานั้นๆได้ถูกค่ะ
อืมก็คือเราก็ต้องดูเกมอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าพี่ใบหยกก็สามปีมาแล้วใช่ไหมที่ที่ที่สอบเข้าอันนี้
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนกันเป็น ที เกต ที แพด อะไรแล้วนี่เพราะตอนรุ่นพี่ยังเป็นแกด
ใช่ใช่
แพด อยู่ ใช่
แต่อย่างน้อยเนาะเราก็ต้องมี แพท ห้าใช่ไหมเราก็ต้องมีทีแพทห้าที่เป็นแพทครู
ใช่ วิชาครูใช่
อืมอันนี้คุณอยากรู้ว่าตอนที่พี่เข้าอ่ะคะแนนมันสูงหรือเปล่าอ่ะ
ก็สูงก็ประมาณกลางๆค่ะไม่คือประเด็นคือของพี่มันเป็นวิชาเอกเคมีใช่ไหมและเอกเคมีมันเป็น
อืม
ที่เรื่องเรือค่ะวิชา A level ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาเรียก A level ใช่ไหมที่ว่ามันยากมากเด็กแบบยากก็คือแบบก็คือเหมือนเหมือนเอกพี่เอาจริงคือได้เคมีประมาณสามสิบสี่สิบคือเรียกว่าเยอะแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ อืม
คือถือว่าแบบเหมือน safe แล้วอ่ะสามารถอาจจะติดได้เลยถ้าเกิดแบบเกินสี่สิบขึ้นไปนี่คือติด แต่ว่าแบบเคมีมันก็คะแนนทำยากเนาะ
จริงจริง
เออก็
คือก็ยากจริงแหละเคมี
ใช่ใช่
ส่วนตัวขอโทษนะก็คือไม่ได้ไม่
ใช่คะแนนมันก็เลยอาจจะดูไม่เยอะ
ส่วนตัวไม่ได้ชอบเคมี เลย
หายากค่ะคนชอบเคมี
จริงนะคืออยากรู้อันนี้อยากรู้อีกเพิ่มเติมก็คือตอนสอบเข้าพี่เลือกสาขาเลยหรือเปล่าว่าเป็นเคมี
เลือกเลยค่ะต้องเลือกเลยเพราะอย่างที่พี่บอกก็คือมันจะดึงคะแนนมาเนาะว่าอะไรกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เขาก็จะให้เลือกเลย
อืม คือใช้คะแนนอันนั้นเลยโอเค
ใช่ใช้ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเริ่มแต่ปีหนึ่งเลย
อืมทีนี้ภูมิอยากรู้ว่า ช่วงก่อนที่พี่จะสอบเข้าอ่ะรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแนวไหมหรือว่ามีความรู้สึกไหมที่อยากไม่อยากจะเป็นครู
มีอยากเปลี่ยนแนวนะเพราะว่าอันนี้คือบ้านพี่จะเป็นสายวิทย์สุขภาพเพราะว่าพี่สาวสองคนเนี่ยเป็นหมอและแม่เป็นพยาบาลป้าเป็นพยาบาลคือทุกคนเหมือนอยู่ในโรงพยาบาลหมดเลยแล้วก็แบบว่าก็เลยคิดว่าแบบว่าการที่เราแบบไปอยู่ในโรงพยาบาลอาจจะได้ดีกว่าเพราะว่าเหมือนแบบเราก็มีพูดตรงๆก็คือมีเส้นสายเนาะมีคนรู้จัก
อ่าใช่ใช
ในโรงพยาบาลเยอะมีแบบมีคนรู้จักใน
่
วงการสาธารณสุขเยอะก็เลยเคยจะเบนไปไอ้นี่เภสัชเพราะเป็นเภสัชมันต้องใช้เคมีไงแล้วแม่ก็เห็นว่าชอบเคมีแม่ก็เลยบอกว่า
อ่ะ
เออใบหยกเนี่ยลองไหมเภสัชเพราะว่าเภสัชมันก็ใช้เคมีนะแม่เห็นว่าแบบใบหยกชอบเคมีตอนนั้นก็เขวๆไปเหมือนกันเพราะว่านี่ก็สอบความถนัดแพทย์ไปนะคะ ตอนสอบนี่พี่สอบความถนัดแพทย์ด้วยเพราะว่าพี่เออพี่สอบหมด
เออสอบหมด
<laughs> ใช่พี่สอบหมดเลยเพราะว่าแม่บอกว่าให้เผื่อไว้เผื่อติดเภสัชอะไรอย่างนี้ ใช่ก็คือมีเผื่อๆไปเภสัชบ้าง ใช่
อืมแล้วแล้วตอนก่อนที่จะสอบเข้าพี่ใบหยกมีแบบหมดไฟหรือว่าท้ออะไรอย่างงี้บ้างไหม
ถ้ามีวันไหนพี่หมดไฟคือไม่อ่านเลยแบบนั่งเฉยๆ เคยมีนะแบบว่านั่งเฉยๆแล้วแบบเฮ้ยไม่อยากอ่านแล้วอะไรเงี้ยแบบว่า
อืม
เหมือนอ่านไปก็ไม่เข้าหัวเหมือนอ่านแล้วแบบสิบนาทีก็กดหยุดอะไรเงี้ยแล้วก็เลิกอ่านอะไรเงี้ยก็มี
เออ
มีบ้าง
ก็ก็แน่นอนอยู่แล้วเนอะก็คือวิธีการจัดการก็คือไม่อ่าน ไม่อ่านเลยกดหยุด
ใช่ไม่อ่าน <laughs> แล้วก็ไปดูหนัง ดีแล้วก็แบบเหมือนส่วนใหญ่ในแต่ละวันพี่จะมีโกมากกว่าว่าแบบว่า วันนี้ อ่านยี่สิบหน้าแล้วถ้าเกิดเสร็จ เหมือนให้เวลาตัวเองไปทำอย่างอื่นไม่ใช่ว่าแบบว่าแบบนี้นะอะไรอย่างนี้เราก็มีจุดหมายให้ตัวเองไปเลยว่า หนังสือเล่มนี้ต้องอ่านให้จบภายในก่อนสอบหนังสือเล่มนี้มีสองร้อยหน้าอ่านไปเลยว่าเหลือเวลากี่วันจะอ่านกี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมโอเค
จะได้ไม่กดดันตัวเองจะได้แบบมีเป้าหมายมีโก ในใจ
ก็เป็นการจัดการความรู้สึกที่ดีมากๆเลยเกี่ยวกับการเอ่อหมดไฟหรือว่าท้อเนาะ
ประมาณนี้
เราเรามาเข้าเรามาเรามาเข้าสู่มหาวิทยาลัยกันดีกว่า
ใช่
ในสังคมคณะครุศาสตร์ เป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าอาจารย์สังคมในคณะเป็นยังไงบ้างพี่ใบหยก
อืมจะบอกเลยว่าคณะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ฐานะปานกลางไปถึงไม่ค่อยมีตังค์เนาะก็แบบส่วนใหญ่เด็กส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่อาจจะมีขอทุนบ้างเพราะว่าจุฬาเรามีทุนให้เยอะมากบางคนแบบว่าไม่เคยจ่ายค่าเทอมเลยก็มีเพราะว่าเขามีทุนให้
อืม
ใช่คือใครที่ไม่มีตังค์ก็สามารถมาเรียนได้นะแล้วก็ ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะแบบชิลๆอะแบบอย่างที่เขาบอกว่าเด็กจุฬารวยก็คือไม่ใช่คณะนี้ <laughs> ไม่ใช่คณะนี้เพราะเด็กคณะนี้ไม่
ไม่ ไม่ได้ติดแกรมมาก
ไม่เคยชวนกันไปเดินห้าง
อ่า
ไม่ติดแกรมเลยแล้วคือวันๆคือขี่มอไซค์คือไม่มีการขึ้นแท็กซงแท็กซี่ใดๆทั้งนั้นขี่มอไซค์เนี่ยแหละค่ะวนไปวนมา
นี่แหละ แล้วแล้วแล้วอาจารย์เป็นยังไงบ้างพี่
อาจารย์ก็ส่วนใหญ่ใจดีนะเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนอย่างที่พี่บอกใช่ไหมเราต้องมีการแบบ ฝึกมีการสอนอะไรอย่างนี้ก่อนที่จะไปออกไปข้างนอกใช่ไหมอาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะให้คำแนะนำดี ใช่แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบสามารถคุยกันได้แบบอาจารย์อาจารย์มัธยมกับมหาลัยจะไม่เหมือนกันตรงที่แบบว่า คือบางทีเราจะสนิทกับอาจารย์มัธยมใช่ไหมแต่อาจารย์มหาลัยอะ
อืม
จะรู้สึกว่าห่างกันมากกว่าแต่ว่าจะเป็น feel แบบปรึกษาได้จริงๆนะคะ มันเป็น feel แบบมีปัญหาอะไรคือลองถามอาจารย์ก่อนเลยคนแรกแบบว่า
อืม
เราไม่รู้อันนี้กำหนดข้อกำหนดอันนี้กฎกฎมหาลัยอันนี้อะไรเงี้ยเราก็ไปถามอาจารย์ก่อนเลยเพราะอาจารย์แบบจะเป็นคนที่สามารถตอบเราได้เสมอและแบบเพื่อนพี่เนี่ยบางคนเนี้ยอยากซิ่วอยาก drop อะไรเงี้ยเรียนไม่ไหวเงี้ยก็ถามอาจารย์ได้หมดเลยอาจารย์สามารถแบบว่า ให้กำลังใจเราหรือว่าช่วยแก้ปัญหาช่วยหาทางออกให้ได้ ใช่
คือได้ยินพี่ประโยคเข้ามาเล่ามาแล้วก็คือเพิ่มเพิ่มไฟในตัวเองแหละว่าอยากเข้ามากขึ้นแหละอ่ะทีนี้ให้เล่ากิจกรรมมากว่ากิจกรรมเด่นๆมีอะไรบ้าง
ใช่ <laughs> ส่วนใหญ่ของคณะพี่ที่เด่นๆเลยก็คือจะมีอันเดียวก็คือค่ายอยากเป็นครู จริงๆน้องภูมิอยู่ม ห้านี่สามารถสมัครลงมาคณะพี่ได้นะ
อ่ะเปิดหรือยัง
ใช่ช่วงเดือนธันวา
โอเคไป
สมัครส่วนใหญ่จะประมาณช่วงพฤศจิกาธันวาใช่มาลองดูได้ว่าแบบก็คือในค่ายเนี่ยจะมีหมดเลยว่าการลองเขียนแผนการสอนเพราะว่าเป็นครูเนี่ยต้องลองเขียนแผนการสอนใช่ไหมว่าวันนี้หนึ่งชั่วโมงจะสอนอะไรบ้างสามสิบนาที
อือฮึ
ให้เรียนเรื่องนี้อีกยี่สิบนาทีทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการเขียนแผนเนาะอีกอันก็คือจะเป็น micro teaching ก็คือจะเป็นการลองสอนเล็กๆสิบนาที อาจจะลองสอนเพื่อนอันเรื่องหนึ่งภาษาไทยเรื่องเนี้ย
อืม
เรื่อง เรื่องคำพิเศษอ่ะลองสอนเพื่อนเรื่องหนึ่งสิบนาทีจะได้รู้ว่าการสอนเนี่ยเราชอบไหมเราชอบคุยกับคนอื่นไหมเราชอบพูดกับคนอื่นไหม อะไรอย่างนี้แล้วก็จะอาจจะมีการรีวิวคณะอะไรเรื่อยไปเป็นอย่างอื่นแต่กิจกรรมหลักๆเกี่ยวกับครูก็จะประมาณนี้ใช่เป็นเป็นค่ายที่แบบว่าคนสมัครเยอะนะแล้วก็คนรอที่จะมาที่คณะพี่ มาที่จะแบบมาดูว่าเราชอบจริงไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็มีน้องหลายคนนะที่พี่แบบพี่เป็น staff ใช่ไหมเคยดูน้องแบบว่าเห็นน้องอยู่ในค่ายอย่างนี้ทำไปทำมาปีหน้าติดมางานรับน้องมาเจอกันอีกรอบนี้ก็มีหลายคนนะมางานรับน้องแล้วแบบว้ายเคยมาค่ายเคยมาค่ายแล้วก็อยู่ดีมาติดเป็นรุ่นน้องพี่ก็มีหลายคนเหมือนกัน
แรงมาก
ใช่ก็ลองมาดูก่อนได้มาลองดูที่คณะพี่ก่อนได้ว่าแบบเออชอบไหมหรือว่าจริงๆแล้วเอยไม่ชอบแบบบรรยากาศแบบนี้ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ลองมาก่อนได้ใช่
ไปปีนี้ไป กิจกรรมมันเด่นมากๆเลยไปแน่ค่ายค่ายมันกี่วันอ่ะพี่ใบหยก
ลองมาได้ ให้ครูหลายวันนะประมาณสี่ห้าวันเลยแต่ว่ามีที่ให้นอนนอนที่คณะพี่ได้
อ๋อคือมีที่พักเนาะ
มีที่ให้นอนมีที่อาบน้ำใช่
เออเออเออ
ลงมาลงมาได้
ไปไป โอเคเดี๋ยว นอกนอกจากนอกจากเป็นเอ่อกิจกรรมเกี่ยวกับค่ายอยากเป็นครูอะไรอย่างนี้มีแบบกิจกรรมรับน้องหรือว่าอะไรอย่างนี้ที่มันแบบสนุกสนานมากอีกมากอีกไหมอะแบบอยากรู้กิจกรรมเพิ่มเติมอีก
น้องก็มีรับน้องก็สนุกพอรับน้องสองวันเลยใช่ รับน้องให้ที่สองวันแล้วก็รับรับน้องเราไม่ได้จบแค่รับน้องคณะนั้นเราก็จะมีแบบของพี่อยู่มัธยมวิทยาศาสตร์ก็จะมีรับน้องแยกแล้วก็อยู่เอกพละก็จะมีรับน้องแยกอยู่มัธยม
อืม มา
มัธยมที่เป็นสายศิลป์ก็จะมีรับน้องแยกไปอีกก็คือก็คือจะมีรับน้องหลายรอบมากใช่แล้วก็จะจัดเต็มทุกรอบ
เออน่าสนใจมากขนาดนี้ เนาะ
ใช่
เราเราพูดถึงในอนาคตกันดีกว่าถ้าในอนาคตเนี่ยพี่ใบหยกเป็นครูแล้วพี่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นครูแบบไหน
อืมคิดว่าอยากเป็นครูที่เด็กๆเข้าถึงง่ายแบบว่าสามารถมาคุยได้ทุกเรื่องแบบว่าไม่จำเป็นต้องแค่เรื่องเรียนอะแบบว่าสามารถแบบว่ามาคุยเรื่องแบบว่ามีแฟนแบบนี้มาคุยได้แบบว่าเอออย่างอย่างนี้สังคมเราก็เปิดกว้างแล้วแบบว่าจริงๆอะมาคุยกับครูหรือว่ามาขอคำปรึกษาครูอาจจะดีกว่าแบบว่าไปคุยกับเพื่อนนั่นเองหรือว่าไปหาข้อมูลตามเน็ตอะไรอย่างนี้ก็อยากให้เด็กแบบว่ากล้าเปิดใจที่จะมาปรึกษากับเราหรือว่าแบบบางบ้านอาจจะมีปัญหาครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็อาจจะลองมาบอกครูก่อนก็ได้แบบว่าครูอาจจะช่วยแก้ได้เบื้องต้น
อืม
หรืออาจจะช่วยแบบว่าไปคุยกับผู้ปกครองให้ได้เบื้องต้นอะไรอย่างนี้คือจริงๆถ้าเกิดนักเรียนบางทีเก็บไว้เนี่ยอาจจะเป็นผลเสียแล้วก็กระทบมาถึงการเรียนในแต่ละวันเนาะก็อยากเป็นครูที่แบบว่าเด็กสามารถเข้าถึงได้ง่ายใช่มาคุยได้ทุกเรื่องแล้วก็ แต่ว่าตอนสอนนี่ก็ก็อยากให้แบบว่าเด็กยังมีความเกรงใจอยู่จะเห็นว่าครูบางคนเนี่ยใจดีจนแบบว่าตอนสอนเด็กไม่ฟังเคยเจอไหม
อ่าใช่
แบบว่าชวนคุยหรือว่าหรือว่าแบบ feel แบบว่าไม่เกรงใจแต่ว่าไม่เกรงใจเพราะเหมือนแบบเราสนิทกันเกินไปใช่ไหม
เข้าใจเลย
มันก็จะมีคนนะพี่ก็เออพี่ก็อยากจะเป็นครูที่แบบว่าสนิทนะแต่เด็กยังเกรงใจเราอยู่ยังแบบว่ายังให้ความเคารพยังแบบยังฟังใช่ตอนเราสอนอะไรประมาณนี้ก็อยากเป็นครูประมาณนี้ค่ะ
อืมถือว่าเป็นครูที่ดีมากๆเป็นครูในฝันอีกคนหนึ่งเลยที่ผมก็อยากเจอครูแบบนี้ เนาะทีนี้ พี่ใบหยกเรียนวิชาเคมีเนาะ ภูมิแหละคนหนึ่งที่ไม่ชอบวิชาเคมี
ใช่
มีคำแนะนำอะไรไหมที่อยากจะบอกสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่าวิชาเคมี
จริงๆแบบว่าที่คิดว่าเคมีเนี่ยอาจจะไม่เหมือนวิทยาศาสตร์ตัวอื่นไม่เหมือนชีวะไม่เหมือนฟิสิกส์เพราะว่าเหมือนเคมีเป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจพื้นฐานมาก่อนเราถึงจะเรียนต่อไปได้ถ้าสมมติเราแบบ เราไม่รู้ว่าออกซิเจนอยู่หมู่ไหนอ่ะเราก็ตอบต่อไม่ได้แล้วว่ามัน มันสถานะมันเป็นอะไร มันมีความสำคัญยังไงสมบัติมันคืออะไรคือถ้าเกิดเราไม่รู้พื้นฐานอ่ะเหมือนเราจะไปต่อไม่ได้คือพี่ก็อยากจะฝากว่าเหมือนแบบคนที่ตั้งใจเรียนจะตั้งใจเรียนเคมีจริงๆคือต้อง เหมือนจะต้องได้ตั้งแต่ต้นต้องแบบมีพื้นฐานที่ดีตั้งใจเรียนตั้งแต่แรกเนาะก็จะสามารถ
จริง
ไปต่อได้เรื่อยๆเพราะว่าถ้าสมมติเราได้หนึ่งสองสามปุ๊บคือมันจะเหมือนสบายเลยเพราะว่ามันแบบมันก็มีเหตุผลของมันมันก็ต่อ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 ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะใช่มันก็จริงๆมันก็ไม่ได้ยากแต่มันยากที่ก้าวแรกมากกว่าแต่แบบก้าวถัดไปมันก็จะไปตาม step ไม่ยากเนาะใช่ มันต้องมันต้องแบบแม่นตั้งแต่มสี่แบบเรื่องตารางธาตุเรื่องแรกเลยอย่างเงี้ยถ้าเราแบบไม่ได้ปุ๊บเหมือนพอหลังๆเราก็แบบ
ประมาณ ใช่
ไม่อยากเรียนแล้วพอมันทำไม่ได้เราก็จะไม่อยากทำเนาะ เหมือนหมดไฟ
อุ๊ย อันนี้จริงนะหลายๆหลายๆคนก็แบบนี้แหละหลายๆคนที่ไม่ชอบก็ก็จะประมาณแบบภูมินี่แหละ
เรื่อยๆใช่
แนะนำที่พี่ใบหยกในฐานะที่กำลังจะเป็นครู อยากให้แนะนำน้องๆหน่อยว่าควรจะเป็นไปในทางทิศทางไหน
พี่คิดว่าจริงๆการเป็นเด็กสมัยนี้คือไม่จำเป็นต้องเรียนอย่างเดียวแล้วเพราะเห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้คือรอบ port มาเปิดรับเยอะมากใช่ไหมเดี๋ยวนี้คือจากรับห้าคนสิบคนเป็นรับยี่สิบคนสามสิบคน
เยอะเยอะขึ้นมาก
ใช่คือเห็นไหมว่าแบบโลกเราเดี๋ยวนี้คือไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือแล้วคือเราแบบบางทีเราเรียนแล้วเราต้องทำกิจกรรมด้วยไม่ใช่ว่าเราเรียนเรียนเรียนอย่างเดียวไปจริงๆแล้วแบบการที่เราเรียนอย่างเดียวอาจจะทำให้แบบโอกาสเราน้อยกว่าคนที่ทำกิจกรรมด้วยซ้ำว่าคนกิจกรรมคนที่ทำกิจกรรมเนี่ยเขามีประสบการณ์ที่ได้มาโดยที่แบบอาจจะไม่รู้ตัวหรือว่าอาจจะมีผงมีพอร์ตอย่างเงี้ยในการไปใช้ต่อได้ในอนาคต เพราะว่าแบบจริงๆแล้วการทำกิจกรรมมันก็แบบทำให้เรารู้จักการสานสัมพันธ์กับคนอื่นจริงๆแบบว่าถ้าสมมติเราอยากไปไปสายแพทย์อย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบเออลองไปหาที่ฝึกงานในโรงพยาบาลทำไหมว่าเราชอบจริงไหมมันได้รู้ด้วยว่าเราชอบจริงไหมมันไม่ได้แบบว่า
เข้าใจเลย
มันไม่ทำให้เราแค่จินตนาการแบบในความคิดเฉยๆว่ามันน่าจะแบบนี้นะแต่การที่เราได้ลงมือทำจริงๆเนี่ยมันทำให้เราแบบรู้สึกรู้สึกเข้าใจมันมากขึ้นแล้วก็ได้ตัดสินใจได้ถูกในอนาคตใช่ ประมาณนี้
อืมคือเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยสำหรับเด็กๆทุกคนหรือว่าสำหรับคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่เนาะนะครับทีนี้มาถึงช่วงใกล้สุดท้ายแล้วพี่ใบหยกมีอะไรอยากจะฝากน้องที่กำลังตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตอยุธยาบ้างครับ
ก็ พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเรียนหนังสือสักเท่าไหร่ <laughs> ใช่ก็อยากให้ใช้ชีวิตมัธยมให้เต็มที่นะเพราะว่าของพี่ก็หายไปสองปีเนาะโควิดมห้ามหกก็คือ
โควิด
หายตุ้มไปเลยใช่ก็คือแบบว่าอยากให้ใช้ชีวิตมัธยมให้สนุกมีความสุขแล้วก็แบบว่าไม่ต้องเครียดก็คือเวลาเราจะเข้ามหาลัยเนี่ยเราต้องมีหนึ่งเป้าหมายแล้วใช่ไหมว่าเราจะเข้าคณะอะไรก็อยากให้แบบว่า ไม่ได้มีแค่คณะเดียวคืออยากให้เรามีแผนสำรองนึกออกไหมคือ
อืมเข้าใจ
มันก็ จริงแหละการการได้คณะที่เราหวังมันก็ดีที่สุดแต่ว่าแบบ คือบางทีมันก็ต้องมีแผนสำรองเนาะอย่างพี่อะตอนแรกที่พี่แบบว่าเบนไปเภสัชเพราะว่าพี่เลือกอันดับเภสัชไว้สูงกว่าครุนะจริงๆแล้วอะแล้วเหมือนแบบพี่ก็เออมาเอาครุมาลองแล้วแบบพอเอาจริงพอมาติดครุอ้าวดันมา
อ๋อ
enjoy ดันมามีความสุขดันมาชอบ
เราชอบมากกว่า
เออนึกออกไหมว่าแบบว่าเออสิ่งที่เราเลือกไว้อันดับหนึ่งอะ อาจจะไม่ใช่แบบ อาจจะไม่ได้ถูกเลือกแต่ว่าสิ่งที่อันดับสองอันดับสามรองลงมาอาจจะดีกว่าอาจจะทำให้ชีวิตเรา enjoy เนาะไม่ใช่ว่าแบบว่าเราจะต้องได้อันหนึ่งเท่านั้นอันหนึ่งอันเดียวไม่เอาอันอื่นแล้วอะไรเงี้ยคือแบบการมีแผนสำรองหรือการคิดทางอีกทางหนึ่งไว้มันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันใช่เพราะว่าคนเราแบบว่าก็ผิดพลาดได้เสมอเนาะ
เออดีมากๆเลยอ่ะพี่หยกพี่ใบหยกก็คือชอบมากเนาะพี่ให้กำลังใจกับน้องๆสาธิตหน่อย น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ตอนนี้
ก็คืออยากจะบอกว่าอย่าท้อแล้วก็แบบว่าสู้ต่อไปคือไม่ต้องเครียดขนาดนั้นอย่างที่พี่บอกว่าพี่ก็ไม่ใช่เด็กเรียนเหมือนแบบก็เรียนบ้างทำกิจกรรมบ้างคือ balance ให้ได้แล้วก็อย่างที่พี่บอกก็คือ พยายามตั้ง goal ในแต่ละวันว่าจะทำอะไรแล้วคือทำเสร็จแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำเพราะตอนที่พี่เรียนสาธิตพี่ก็ทำหมดอะ เดินขบวนเดินขบวนพี่ก็ทำเพจสเตนิวรุ่นพี่เป็นคนสร้างรุ่นแรกนะคะ
อ่า
ใช่ไหมจำได้ไหมใช่เรียนบ้างทำกิจกรรมบ้างอย่าอย่าไปเครียดเยอะอย่างที่พี่บอกคือ
ใช่
ไปตั้งเป้าอันเดียวมันจะเครียดเกินถ้ามันพลาดขึ้นมา
อืม
ใช่ มีหลายๆโกหลายๆทางชีวิตไม่ได้มีทางเดียวขนาดทางแยกยังมีสามทางเลยเห็นไหม
ถูก สามแพร่ง
ใช่ประมาณนี้
อะไร
ใช
โอเคช่วงสุดท้ายและขอสามคำให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยหน่อยครับ
่ อืมก็อยากจะบอกว่า สู้ๆนะ
สู้ๆนะ
เป็นคำ simple แต่น่าจะทุกคนน่าจะอยากฟังกัน ใช่
อืม
ประมาณนี้
คือวันนี้ประทับใจมากๆที่พี่ใบหยกมาให้สัมภาษณ์กับภูมิในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ใบหยกมากๆเลยที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เป็นการแนะแนวการแนะนำมีคำแนะนำที่ดีมากๆเลยสำหรับพี่ใบหยกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับรายการเส้นทางตามอย่างพี่นะครับสวัสดีครับ